ไปต่างประเทศอยากจะขอบิล เช็คบิล please ฝรั่งไม่ใช้ค่ะ อ้าวครูพลอยแล้วใช้คำไหนคะ ประโยคในวิดีโอนี้นะคะ เป็นประโยคที่คุณใช้ได้เลย เพราะพลอยก็ใช้มาแล้วทั่วโลกค่ะ รับรองว่าได้บิลแน่นอนนะคะ Check and bill is interchangeable, which means you can use either check or bill, not together. มันจะไม่มาพร้อมกันค่ะ ให้เลือกคำว่า check หรือคำว่า bill นะคะ เช็คบิลเนี่ยภาษาไทย ฝรั่งเลือกคำใดคำหนึ่งค่ะ ดูวิธีการขอบิลแบบสุภาพนะคะ ให้คุณดูดีเวลาที่คุณขอบิลนะ ถ้าสมมติเราใช้คำว่า we นะคะ ก็คือเรามากันหลายคนนะคะ มากันเป็นครอบครัว เราจะบอกพนักงานว่า May we have the bill, please? คนฝึกไว้นะคะ มันเป็นประโยคเดียวประโยคสั้นๆ ที่จะพูด แต่เวลาคุณพูดคุณพูดได้ครั้งเดียวค่ะ เวลาคุณขอบิลเนาะ ดังนั้นฝึกให้มั่นใจนะคะอ่ะพูดตามนะคะ May we have the bill, please? May we have the bill, please? Bill bill ไม่ใช่บิน อันนี้บินนอนหนูนะคะ ผิดค่ะภาษาไทย ภาษาฝรั่งค่ะ bill bill. May we have the bill, please? May we have the bill, please? May we have the bill, please? We เพราะอะไรคะ เพราะเราไม่ได้มาคนเดียวค่ะ เรามากับครอบครัว เรามากับลูกหลาน May we have the bill, please? May we have the bill, please? ถ้าเรามาคนเดียวเป็นสาวโสดเที่ยวต่างประเทศค่ะ May I have the bill, please? May I have the bill, please? May กับ I นะคะ มีการเชื่อมเสียง May มียอยักษ์ค้างนิดนึง ไปเชื่อมกับ I เป็น may I may I ถ้าจะพูด may I ต้องพูดให้เร็วนิดนึงนะคะ เป็น may I have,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  may I have the bill, please? May I have the bill, please? May I have the bill, please? ได้แล้วนะคะ อ่ะ นี่เป็นรูปการขอนะคะ ที่สุภาพมาก ถ้าคุณอยากได้อะไรในต่างประเทศคุณใช้pattern นี้ได้เลยค่ะ อ่ะ และพลอยก็มีอีกนะคะ อีก2 pattern ค่ะให้คุณค่ะ อันต่อไปก็คือนี่ค่ะ could we ใช้คำว่า could ก็ได้ค่ะ Could we have the bill, please? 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 ไปคนเดียวค่ะ สาวโสดสวยๆค่ะ Could I have the bill, please? Could I have the bill, please? Could I have the bill, please? และก็อีกหนึ่ง pattern นะคะ คือคุณไม่อยากใช้คำว่า have ค่ะ สามารถใช้คำว่า get แทนคำว่า have ได้ ดังนั้นจาก could we have ก็จะกลายเป็น could we get นะคะ Could we get the bill, please? Could we get the bill, please? หรือ Could I get the bill, please? Could I get the bill, please? เมื่อกี้ค่ะ ที่คุณเรียนไปนะคะ ก็คือประโยคที่ใช้ได้เลย สามารถขออะไรก็ได้ในโลกนี้ถ้าคุณไปต่างประเทศ สุภาพมากค่ะ คุณแค่ทำเสียงให้ตรงร่องนะคะ โอเค อันหนึ่งค่ะ May I have แล้วก็บวกสิ่งที่อยากขอ อย่างเช่นกาแฟ May I have the coffee, please? May I have the coffee, please? อันที่สองค่ะ Could I have the coffee, please? Could I have the coffee, please?
อันที่ 3 ค่ะ Could I get the coffee please? Could I get the coffee please? ไปใช้ตอนไหนคะ เวลาที่คุณเดินไปสตาร์บัคอ่ะ คุณอยากสั่งนะคะ ใช้ pattern นี้เลย หรือว่าเวลาที่คุณเข้าไป grocery ใช่ไหมคะ ไปซื้อของชำเนี่ย คุณอยากได้นู่นอยากได้นี่นะคะสามประโยคนี้ทำให้คุณดูสุภาพนะคะ ดูมั่นใจนะคะ ฝึกใช้ให้เป็นได้เลยค่ะ และในประโยคพวกนี้ถ้าใครอยากได้ pattern สวยๆ แบบนี้นะคะ เป็นประโยคที่แบบใช้ได้เลย คุณชัวร์ว่ายังไงก็สื่อสารได้แน่นอน สามารถเป็นเจ้าของนะคะ คู่มืออังกฤษมั่นใจ Magic Talk ค่ะ Magic Talk เนี่ยพลอยรวบรวมทั้งหมด 1,000 บวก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 ประโยคนะคะ ให้คุณสามารถใช้ได้เลย หยิบศัพท์ไปใช้ เปลี่ยนรูปประโยค เห็น pattern รู้วิธีการสื่อสารนะคะ สามารถฝึกใช้ได้อย่างสบายใจอย่างมั่นใจ แล้วแบบมันมีอีกหลายประโยคที่คุณจะพูดถึงอาหารอร่อยพูดยังไง ไม่อร่อยพูดยังไง อาหารบูดเน่าเล่ายังไง จะชมบ่อยสักหน่อยแบบจะพูดยังไงดีมีไว้ให้แล้วนะคะในเล่มนี้ค่ะ Magic Talk เป็นเจ้าของได้แล้ววันนี้ add ไปที่ Line @englishsmile @englishsmile นะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ ทบทวนทุกคน แล้วก็อย่าใช้คำว่าเช็คบิลนะ ให้เลือกว่าเช็คหรือให้เลือกว่าบิลถ้า Can I have the bill ไม่ชอบก็ Can I have the check please แทนนะคะ จะไม่ใช้สองคำนี้คู่กันจำไว้เลย ถ้าคุณขอบิลเป็นแล้วจากวิดีโอนี้นะคะ ช่วยพิมพ์คำว่า bill ให้พลอยหน่อยนะคะข้างล่างนี้ค่ะ
Voy a cantar esta canción con mucho cariño de mi corazón a la República Dominicana, la casa del merengue y la casa de la bachata.